สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ เจ้าฉุนซีไม่เหลือแม้แต่ความคิดที่จะต่อกรกับกวนซื่อ เพียงแต่หวังว่าอยู่ให้ห่างนางยิ่งไกลยิ่งดี จึงอดราดน้ำมันบนกองไฟไม่ได้ ท่านพ่อ ก่อนหน้านี้กวนซื่อไม่ใช่ข่มขู่พวกเราว่าลูกผู้ชาย10 ปีล้างแค้นยังไม่สายหรอกหรือเจ้าคะ ถ้อยคำนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดหายนะในครั้งนี้เป็นแน่ เห็นได้ชัดว่าตระกูลกวนร้องเรียนท่านตาจะต้องเป็นนางที่คอยยุยงเรื่องเล็กๆน้อยๆในบ้าน สมควรปิดประตูหารือและปรับความเข้าใจกันก็ใช้ได้แล้ว ต่างคนต่างถอยคนละก้าวก็สามารถเห็นมุมมองที่กว้างไกลขึ้น และทุกคนจะมีความสุข แต่นางกลับสร้างเรื่องวุ่นวายเลยเถิดถึงขั้นนี้ ท่านพ่อ นางใจแคบเกินไปแล้ว ให้คนเช่นนี้มาเป็นมารดาของข้ากับหวังซู แล้ววันหน้าพวกเราจะยังกล้ายั่วโมโหนางอีกหรือ หากเผลอทิ่มแทงใจนางโดยไม่รู้ตัว จะไม่ตายในกำมือของนางหรือเจ้าคะ ท่านพ่อข้ากลัว เจ้าหวังซูถูกความพินาศของตระกูลเย่และความดุร้ายของทหารทำให้ตกใจจนขวัญหนีดีฟอยามนี้พอได้ยินว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของมารดาเลี้ยง ก็อดตัวสั่นละริกไม่ได้ เจ้าหลูลี่มองตระกูลเย่ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก และหันไปมองบุตรชายบุตรสาวที่เป็นนกหวาดเกาทันก็รู้สึกเดือดดาลทันใด จากนั้นก็ทิ้งถ้อยคำไว้ประโยคหนึ่งว่าข้าจะคิดบัญชีกับนาง แล้วเดินจากไปอย่างรีบร้อน หลิวซื่อกัดฟัน พูดสาปแช่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนสยะยิ้มอย่างน่ากลัว ตระกูลเย่ของข้าต้องมาโชคร้าย กวนสูอี้เจ้าคิดหรือว่าจะได้อยู่ดีมีสุขอีก ในฐานะที่เป็นสตรีอาศัยอยู่เรือนหลัง สามีก็คือแผ่นฟ้าของเจ้า บุตรชายบุตรสาวก็คือแผ่นดินของเจ้า หากไม่ได้รับความรักจากสามีและบุตรชายบุตรสาวเอาใจออกห่าง ข้าอยากเห็นนักว่าอีกครึ่งชีวิตที่เหลือของเจ้ามิอาจพึ่งพิงได้ทั้งแผ่นฟ้าและแผ่นดิน จะมีชีวิตอยู่อย่างไร เจ้าเฒ่ากวนฉีกวงนั่นได้ทำร้ายหลานสาวตนเองยังไม่รู้ตัวอีก เรียนหนังสือจนโง่ไปแล้ว ทุย หลิวซื่อถ่มน้ำลายแล้วกล่าวว่า ไปคุกเข่าที่หน้าประตูวัง ถ้าไม่ได้เข้าเฝ้าเย่เจียหวีก็จะไม่ลุกขึ้นอย่างเด็ดขาด แม้ในใจเจ้าชุนซีกับเจ้าหวังซูจะไม่อยากไปด้วยก็ตาม แต่กลับมิกล้ากล่าวคัดค้าน ทำได้แต่ฝืนใจเดินตามไป วันนี้กวนซูอี้มีเวลาว่าง ขณะเดินเล่นอยู่ในร้านหนังสือที่เพิ่งเปิดใหม่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเรียกดังมาจากชั้นบน ฮูหยิน ฮูหยินเจิ้นเป่ยโห ฮูน่าเอ้อเจ้ามาได้อย่างไร กวนซูอี้เงยหน้าขึ้นมอง เห็นบุรุษร่างสูงใหญ่เผ่าจิวหลีผู้นั้น ด้วยร่างกายที่สูงเกือบก้าวชื้อ ต้องมาย่อตัวลงอยู่ในมุมโค้งคับแคบ ชวนน่าสงสาร ดวงตาใสสีดำเจือฟ้าบริสุทธิ์ จ้องมองนางเป็นประกายแวววาว ท่านโหเป็นคนเปิดร้านหนังสือนี้ ข้ามาดูเป็นเพื่อนเขาครับ หัวเสิงเจอพยายามระงับความดีใจ แล้วชี้นิ้วไปข้างบน สาวใช้ที่เปลี่ยนชื่อเป็นจินจือ ยืนอยู่ข้างหลังกวนซูอี้ เหลือบมองฮ่องเต้แวบหนึ่ง แล้วถอนหายใจโล่งอก ราวกับยกภูเขาออกจากอก การที่สามารถพาฮูหยินที่ฉลาดหลักแหลมมาที่นี่ได้ โดยไม่ให้ฮูหยินสังเกตเห็นพิรุธใดๆ ช่างทำให้นางหมดสิ้นเรี่ยวแรงจริงๆ กวนซูอี้เงยหน้าขึ้นมอง เห็นฉินหลิงอิ่นกำลังฟุบอยู่บนราวจริงๆ สีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม เจ้ายังมีกระจิตกระใจมาเดินเที่ยวอีกหรือ เขาล้วงลูกประคำออกมาเม็ดหนึ่ง น้ำเสียงราวกับกำลังสมน้ำหน้าในความโชคร้ายของผู้อื่น เกิดเรื่องใดขึ้นหรือ ใจกวนซูอี้กระตุกวูบ เดาว่าวันนี้ท่านปู่ของข้าเพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ หรือจะกล่าวร้องเรียนใต้เท้าเย่ที่ตำหนักเฉิงเต๋อ ไม่ใช่แค่นั้น หัวเสิงเจ๋อค่อยๆเดินลงมา ใบหูแดงก่ำ กวนซูอี้คุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนกล่าวว่า แล้วยังร้องเรียนฮ่องเต้ด้วยหรือ ฉินหลิงวินถามอย่างแปลกใจว่าเจ้ารู้ได้อย่างไร เป็นเพราะฮ่องเต้ได้ส่งสายสืบมาติดตามฮูหยินเจิ้นเป่ยโหอยู่ตลอดเวลา จึงมั่นใจว่านางออกจากจวน แล้วนั่งรถม้ามาร้านหนังสือ ระหว่างทางไม่พบคนรู้จัก ทั้งยังไม่ได้หยุดพักเลย หาไม่แล้วฉินหลิงวินจะต้องสงสัยเป็นแน่ว่า นางมีตาทิพย์และหูทิพย์ ง่ายมากเจ้าค่ะ เพราะการร้องเรียนตระกูลเย่จะทำให้ได้โอกาสร้องเรียนฮ่องเต้ด้วย เช่นนี้แล้วกองไฟกองแรกของสำนักตรวจการก็นับว่าได้จุดขึ้นอย่างแท้จริงแล้วเจ้าค่ะ กวนซูอี้หยิบบันทึกการเดินทางออกมาเล่มหนึ่ง ขณะเปิดอ่านก็ส่ายหน้าหัวเราะเบาๆไปด้วย หัวใจของฮั่วเซิงเจ๋อไหววูบเล็กน้อย ตระหนักได้ในทันที ฉะนั้นจะพูดว่าเป้าหมายตั้งแต่แรกของท่านราชครูไม่ได้อยู่ที่ตระกูลเย่แต่เป็นฮ่องเต้เช่นนั้นหรือ ถ้าอยากจะทำให้สำนักตรวจการมีบารมีและชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว ยังจะมีเป้าหมายใดที่เหมาะสมไปกว่าฮ่องเต้อีกหรือ กวนซูอี้วางหนังสือลง จากนั้นประสานมือคำนับไปยังทิศทางของวังหลวง ถอนหายใจกล่าวว่าโชคดีที่ฮ่องเต้ทรงพระปรีชาสามารถอย่างแท้จริง ปฏิบัติองค์เป็นแบบอย่าง และอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ท่านปู่ของข้าถึงสมปรารถนา จากที่ข้าดูไม่เกิน 3-5 ปี ต้าเว่ยของพวกเราจะต้องเจริญรุ่งเรือง และภายใน 10 ปีก็จะสามารถรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นได้ ต่อหน้าสุนัขรับใช้ของฮ่องเต้ นางจึงถือโอกาสประจบสอพอไปด้วย แท้จริงแล้วผลงานและการปฏิบัติหน้าที่ของขุนนางท้องถิ่นของต้าเว่ยโปร่งใสมากกว่าชาติก่อน ชาติก่อนตอนที่เริ่มสถาปนาแคว้น ราชสำนักค่อนข้างยุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบ ประการที่หนึ่งเป็นเพราะฉีกวงจือใช้วิชาความรู้บ่อนทำลายกฎเกณฑ์ ประการที่สองเป็นเพราะชนชั้นสูงของเผ่าจิวหลีกดขี่ชาวฮั่น ประการที่สามเป็นเพราะพระประยูรญาติตระกูลขุนนางและญาติพี่น้องต่อสู้กันอย่างดุเดือด ต่อมาก็เกิดเหตุการณ์ไม่สงบ ตาเว่ยเกือบจะแตกเป็นเสียงๆฮ่องเต้เฉิงหยวนจึงค่อยเรียนรู้จากความผิดพลาด และลงมือจัดการขุนนางท้องถิ่นอย่างเด็ดขาด ต้องใช้เวลา 3-5 ปี สถานการณ์จึงสงบลง แต่ในชาตินี้คลื่นลมสงบราบรื่น หรือจะเป็นผลมาจากการที่ตนช่วยเหลือท่านปู่ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ อาจส่งผลต่อชะตากรรมของบ้านเมือง ลิขิตสวรรค์ช่างยากคาดเดาจริงๆ ขณะกวนซูอี้ทอดถอนใจ คำชมของนางทำให้เลือดในกายของฮั่วเซิงเจ๋อเดือดพล่าน เพราะไหล่ซ้ายแบกแผ่นดิน ไหล่ขวาแบกอาณาประชาราษฎร์เขาจึงพยายามสืบเสาะหนทางข้างหน้ามาโดยตลอด เกรงว่าถ้าก้าวพลาดไปก้าวหนึ่ง จะทำให้ฟ้าดินกับตาลปัตรราษฎรพลัดพรากจากถิ่นที่อยู่ ทว่าคนอื่นๆกลับมองเห็นแต่ตำแหน่งสูงส่ง อำนาจล้นฟ้าและความยโสโอหังของเขา ฉะไหนเลยจะรู้สึกได้ถึงความประมาทของเขา ที่ราวกับเดินอยู่บนแผ่นน้ำแข็งบางๆ ถึงพวกเขาจะเยินยอเขาเป็นหมื่นครั้งว่าเป็นฮ่องเต้ที่ทรงพระปรีชาสามารถอย่างไร ก็เทียบไม่ได้กับคำพูดที่ซื่อตรง เรียบง่าย และเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจของกวนซูอี้ หวังว่าคำพูดของฮูหยินจะเป็นจริง จะต้องทำให้ฮูหยินได้เห็นวันที่ต้าเว่ยของพวกเราสงบสุขร่มเย็น น้ำเสียงของฮั่วเซิงเจ๋อแหบพร่า ยังคิดจะพูดอะไรบางอย่าง กลับเห็นเจ้าหลูลี่วิ่งเข้ามาอย่างกระหืดกระหอบ แล้วลากนางออกไป โดยไม่แม้แต่จะเหลือบมองคนอื่นๆ พลางตะโกนว่าตระกูลเย่ประสบกับเรื่องแย่ๆเช่นนี้ เจ้ายังมีกระจิตกระใจมาเที่ยวเล่นอยู่อีก หากวันนี้เจ้าไม่ให้ท่านราชครูยื่นฎีกาถอนฟ้อง แล้วเข้าวังไปขอความเมตตาให้ตระกูลเย่ ข้าจะหย่ากับเจ้า เมื่อเห็นฮูหยินถูกเจ้าหลู่ลี่ดึงจนร่างซวนเซ เกือบจะหกล้ม ฮัวเสิงเจ๋อให้รู้สึกเดือดดาล มือที่จับดาบเตรียมจะฝ่าวงล้อม แต่ฮูหยินกลับหันหน้ามาส่ายหน้าให้เขาช้าๆ ฮูหยิน เขาตะโกนด้วยเสียงแหบแห้งและจนปัญญา แล้วรีบตามไปทันที เจ้าหลู่ลี่วิ่งกลับไปที่จวนโห แต่พบว่ากวนสูอี้ไม่อยู่ที่นั่น พอถามพ่อบ้านถึงได้รู้ว่าวันนี้นางไปร้านหนังสือ ดังนั้นจึงได้ตะเวนดูร้านค้าทั้งเล็กและใหญ่ ทั่วทั้งเมืองเหยียนจิงรอบหนึ่ง จนกระทั่งมาเจอร้านที่เป็นของเจินซีโหที่นี่ เขาวิ่งไปตลอดทางด้วยความเดือดดาล ดวงตาแดงก่ำ ใบหน้าดุร้ายได้ทำลายความภูมิฐานสง่างามในกาลก่อนไปจนหมดสิ้น ทำให้ผู้คนที่เดินผ่านพยายามเบี่ยงกายหลบ ขณะเดียวกันก็เกิดความอยากรู้อยากเห็นไปด้วย จึงเดินตามเพื่อมาชมเรื่องสนุก จากนั้นก็พบว่าคนที่เขากำลังตามหาเล่ากับคนตาบอดอยู่นั่น คือฮูหยินเจิ้นเป่ยโห พันเข้าใจเรื่องราวทันที เขาว่านะ สามีภรรยาคู่นี้แตกคอกันแล้ว ผู้คนเริ่มกระซิบกระซาบ เกรงว่าฮูหยินของท่านโหจะโชคร้ายแล้ว บุตรีที่แต่งงานออกไปก็เหมือนน้ำที่สาดออกไปนอกบ้าน เรื่องที่ท่านราชครูได้กระทำไปก่อนหน้านี้ คงไม่ได้คิดถึงหลานสาวของตนเองว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร ถึงอย่างไรตระกูลเย่ก็เป็นบ้านพ่อตาแม่ยายของจวนโห ถ้าบุตรชายบุตรสาวของอดีตภรรยาเติบโตแล้ว จะไม่คิดแก้แค้นให้ตระกูลมารดาของตนหรอกหรือ จริงด้วย เดิมที่การเป็นมารดาเลี้ยงก็ยากลำบากอยู่แล้ว แต่นี่กลับยังมีหนี้แค้นบัญชีเลือดด้วย หากใต้เท้าเย่ถูกตัดหัว เงื่อนตายนี้ก็นับว่าแก้ไม่ได้แล้ว กวนซื่อมิสู้รีบไปโน้มน้าวท่านปู่ของตนเอง ให้เขาเข้าวังไปคลี่คลายสถานการณ์ พูดไม่กี่ประโยค เพื่อจะได้รักษาชีวิตของใต้เท้าเย่เอาไว้ได้ ถูกต้องร้องเรียนตระกูลผู้อื่นก่อน แสดงถึงความจงรักภักดีและความถูกต้อง ต่อมาก็ออกหน้าช่วยชีวิตเป็นการสร้างบุญคุณ ท่ามกลางบุญคุณและความน่าเกรงขาม กระทำสองสิ่งพร้อมกัน แม้จวนตระกูลเย่และจวนโหจะเกลียดตระกูลกวนเข้ากระดูกดำ แต่ก็มิอาจพูดอะไรได้ กวนซื่อที่มีบุญคุณอันใหญ่หลวงก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น เช่นนี้ไม่นับว่าดีต่อทั้งสองฝ่ายหรอกหรือ ความคิดของพี่ชายช่างยอดเยี่ยมยิ่งนัก ผู้คนพากันยกนิ้วมือแสดงความเห็นด้วย ในใจของฮั่วเซิงเจ๋อกลับเจือด้วยสารพัดรสชาติ ทั้งขมทั้งฝาด หากไม่ใช่เพราะตนไม่ตรวจสอบให้ดี ฮูหยินคงไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ นางที่ทะนงตนแบบนั้นกลับต้องมาใช้วิธีกล้ำกลืนฝืนทน เพื่อรักษาหน้าทุกฝ่ายเช่นนี้ ถึงจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ต้องคอยดูสีหน้าของตระกูลเจ้าทุกอย่าง และยังต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของตระกูลเย่ แม้แต่ท่านราชครูและท่านเจ้ากรมพิธีการก็ปกป้องนางไม่ได้ บุตรีที่แต่งงานออกไป ก็เหมือนน้ำที่สาดออกไปนอกบ้าน ยามนี้ในที่สุดเขาถึงได้เข้าใจถ้อยคำโหดร้ายประโยคนี้ สตรีนางหนึ่งหากมิอาจมีที่พักพิงที่ดีได้ ก็เหมือนกับน้ำสกปรกบนพื้นดิน ทำได้เพียงปล่อยให้ไหลไปเองตามธรรมชาติ และถูกบงการตามใจชอบ หากบ้านสามีให้ความรัก ให้ความสำคัญก็จะมีชีวิตที่ดี แต่หากบ้านสามีรังเกียจก็จะถูกมองว่าไร้ค่า ราวต้นหญ้าและไร้อิสระเสรี ถูกปฏิบัติเช่นนี้ หากเป็นสตรีอื่นอาจอดทนอดกลั้นได้ และค่อยๆปรับตัวได้ช้าๆ แต่กวนซูอี้หญิงในศักดิ์ศรีซื่อตรง ลุ่มลึกเด็ดเดี่ยว ให้นางก้มหัวยอมประนีประนอม จะแตกต่างอันใดกับการฆ่านาง หากตอนนั้นเขารับนางเข้าวัง แล้วปกป้องอยู่ใต้ปีก เหตุการณ์จะออกมาเป็นอย่างไร เมื่อเกิดความคิดนี้ขึ้น คล้ายมีหนามแหลมคมคอยทิ่มแทงใจฮั่วเซิงเจ๋ออย่างเหี้ยมโหด ต่อมาหัวใจก็เจ็บปวดอย่างยิ่งยวด ท่ามกลางความรีบร้อน กวนซูอี้ได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ในใจอดหัวเราะไม่ได้ เมื่อข้อมือที่ถูกจับคลายออก และสังเกตเห็นว่าแรงของเจ้าหลูลี่ลดลง นางจึงสลัดข้อมือออกอย่างรวดเร็ว แล้วนวดคลึงผิวที่แดง กล่าวเนิบนาบว่า เจ้าหลูลี่ ถ้าท่านคิดจะให้ตระกูลเย่หลุดพ้นจากหายนะ ต้องตามข้าไปที่แห่งหนึ่ง ไปที่ใด เจ้าหลูลี่ที่มีสีหน้าโกรธแค้นค่อยๆใจเย็นลง ท่านตามมาเถิด กวนซูอี้สะบัดแขนเสื้อ สาวเท้าก้าวไปข้างหน้า จินจือกับหมิงหรันรีบเดินตามไปทันที เจ้าหลู่ลี่คิดจะเข้าไปคว้านางก็ทำไม่ได้ หากทะเลาะกันยิ่งทำให้อับอายขายหน้ามากกว่าเดิม ไม่เพียงทำให้คนที่เดินผ่านไปมาเห็นเป็นเรื่องตลก ยังทำให้จวนโหเสียหน้าอีกด้วย ดังนั้นจึงได้แต่ตามไปเงียบๆ ไปไปไป พวกเราก็ตามไปดูกัน ฝูงชนเริ่มเคลื่อนไหว ส่งเสียงเอะอะโวยวาย คลึกครื้นอย่างยิ่ง หัวเสิงเจ๋อทำสัญญาณมือ มีองครักษ์ลับที่ซุ่มซ่อนอยู่โดยรอบจำนวนไม่น้อย ลอบคุ้มครองฮูหยินเจิ้นเป่ยโหอย่างลับๆ กวนซูอี้เดินมาถึงหน้าประตูเฉียนเต๋อแล้วชี้ไปที่กลองที่ทำด้วยทองแดงที่ขึ้นสนิม กล่าวยังไม่เร่งไม่รีบว่าเนี่ยคือกองร้องทุกข์ หลังจากตาโจล่มสลายก็ไม่มีคนพูดถึงอีก มันถูกวางมานานกว่าพันปีแล้ว แต่พอฮ่องเต้มีพระประสงค์จะปฏิรูปกฎหมายใหม่ เร็วๆนี้ก็น่าจะนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง นับเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ให้ราษฎรได้ร้องทุกข์โดยตรง หากมีเรื่องที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่จำเป็นต้องผ่านการตรวจสอบจากขุนนางท้องถิ่น ไม่ต้องร่างคำฟ้องแล้วก็ไม่ต้องรายงานทุกฝ่าย ขอเพียงเดินมาตีกลองที่นี่ ไม่ถึงหนึ่งเคอก็จะมีองครักษ์เข้ามาสอบถาม จากนั้นจะพาไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ อย่างไรก็ตามเพื่อป้องกันไม่ให้ราษฎรใช้กองนี้ในทางที่ผิด ทุกครั้งที่มาตีกลองจะต้องถูกโบย100ที หากสามารถอดทนได้ ราชสำนักทั้งเบื้องบนเบื้องล่างจะช่วยท่าน ถ้ามิอาจไขคดีได้อย่างกระจ่างก็จะไม่เลิกลา มีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือ ผู้คนเอ่ยถามเสียงเบา มี กฎหมายทุกข้อที่ฮ่องเต้ทรงแก้ไข จะมีราชโองการประกาศออกมาให้รู้ทั่วกัน เมื่อ3 วันก่อนมีการประกาศเกี่ยวกับกลองร้องทุกข์ออกมาข้าจำได้ ปัญญาชนผู้หนึ่งของสำนักขงจื้อพยักหน้าติดกันหลายครั้ง ที่แท้การปฏิรูปกฎหมายใหม่ยังมีข้อดีเช่นนี้อยู่ มีกองร้องทุกข์ราษฎรยังจะกลัวว่าไม่มีที่ให้ร้องทุกข์เพื่อร้องขอความเป็นธรรมอีกหรือ เจ้าก็ได้ยินอย่างชัดเจนแล้ว ตีครั้งหนึ่งต้องถูกโบย100ที หากไม่ตายถึงจะสามารถเข้าเฝ้าฮ่องเต้ได้ ดังนั้นถึงได้บอกว่าถ้าไม่ได้มีเรื่องคอขาดบาดตาย ก็มิอาจตีกรองนี้ได้ ฮ่องเต้ไม่ใช่ผู้ที่คนทั่วไปจะสามารถเข้าเฝ้าได้ง่ายๆ ผู้เฒ่าคนหนึ่งทอดถอนใจ เทียบกับเมื่อก่อนที่แม้แต่ตายยังไม่มีที่ให้ชี้แจงเหตุผล ก็นับว่าดีมากแล้ว ฮ่องเต้ช่างเป็นฮ่องเต้ที่ประเสริฐนัก หลังจากที่ใครบางคนพูดจบ ก็มีคนเห็นด้วยและคล้อยตามจำนวนไม่น้อย หัวใจของฮั่วเซิงเจ๋อสั่นไหว มองฮูหยินที่ยืนอยู่หน้ากลองร้องทุกข์ด้วยสายตาเลื่อมใส และปวดใจอย่างมิอาจอธิบายได้ แม้แต่ในเวลานี้นางยังไม่ลืมที่จะสั่งสอนคน และยิ่งไม่ลืมพูดถึงข้อดีของการปฏิรูปกฎหมาย ช่างมีจิตใจงดงามและสะอาดบริสุทธิ์จริงๆ เจ้าหลู่ลี่ได้ยินถ้อยคำก็ถลึงตาจ้องมอง กวนซูอี้ไม่หวาดกลัวแม้แต่น้อย หยิบไม้ตีกลองที่หนักมากที่วางอยู่บนชั้นวางลงมา กล่าวเนิบนาบว่าท่านปู่ของข้าเป็นคนเยี่ยงไร ข้ารู้ดีกว่าท่าน เขาไม่เคยทำผิด ไม่จำเป็นต้องรู้สึกละอายใจ ไม่ประจบประแจงผู้อื่นอย่างไร้ศักดิ์ศรี ที่ร้องเรียนใต้เท้าเย่ไป 32 ข้อกล่าวหา ไม่มีข้อหาใดเป็นเท็จ มีเพียงน้อยเกินไปไม่มีมากเกินไป หากถ้อยคำที่ข้าพูดในวันนี้ฮ่องเต้ทรงตรวจสอบแล้ว ยืนยันว่าท่านปู่ใส่ร้ายป้ายสีตระกูลเย่แม้เพียงครึ่งคำ ข้าจะเขียนหนังสือหย่าให้ทันที และปลงผมออกบวช ท่านปู่ของข้ากล้าชี้ความผิดของผู้อื่นอย่างตรงไปตรงมา สละชีวิตเพื่อความชอบธรรม ข้าก็กล้าใช้ชื่อเสียงอันดีงาม แลกมาด้วยการเสื่อมเสียชื่อเสียงชั่วชีวิต เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ เจ้าหลู่ลี่นะคะ ตึงมานางเอกของเราตึงเป็นกำลังสามไปเลยค่ะ ตึงกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปนะคะ สนุกกันต่อใน episode หน้า แต่ตอนนี้ฮ่องเต้คงสะดุ้งนะคะ นางเอกบอกว่ายินดีเขียนหนังสือหย่าก็คงจะยิ้ม แต่พอบอกว่าจะไปบวชชีตลอดชีวิตนี่ก็ คงจะแบบหงอยนะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ